ครับวันนี้ผมเซลแท็กมิตซูบิชิ ออโต้แกลเลอรี่นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจอหน้า Android นะของ Xpander จี ที นะครับ ว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบไหน หรือว่า Bluetooth แบบไหนนะฮะ แต่ส่วนมากเราจะเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์นะครับก็เรียกกันง่ายๆ ก็คือเราตัวเนี้ยตัวที่ถ่ายอยู่จะปล่อยสัญญาณให้กับเครื่องนี้นะฮะ เราก็จะเข้าตรงนี้ปุ๊บ เราจะเข้าที่ตรงนี้นะฮะ Wi-Fi กดค้างครับปุ๊บมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา ก็จะดูนะฮะชื่อ Wi-Fi ของเราคืออะไรนะครับ เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ชื่อ Wi-Fi ของผมก็เป็น Huawei วาย เก้า เอ็น นะครับผม เราเชื่อมต่อแล้วทำยังไงต่อนะครับนี่นะปึ๊บแล้วกดที่ แอปพลิเคชันครับ ปึ๊บ อาจจะกดยากนิดนึงครับเพราะติดฟิล์มกันรอยมานะฮะ ปึ๊บเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เราก็จะเข้าที่ Google Chrome มันก็จะแสดงผลแบบนี้นะฮะก็คือ YouTube ที่เราเข้าค้างไว้นะครับ อันนี้อาจจะช้านิดนึงนะฮะเพราะเป็นที่ Wi-Fi ของผมเองนะฮะ นี่นะครับเราก็เจอนี้ตืดให้สุดหยุดโควิดนะฮะโปรแรงสุดคุ้มของแถมจัดเต็มก็คือของช่องของผมเองนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะเซลแท็กมิตซู ออโต้แกลเลอรี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูกัน ปึ๊บ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มิคาวของแต๊กมิตซูบิชิ ออโต้แกลเลอรี่พระสมุทรเจดีย์นะ อาชีพไหนก็ออกได้นะครับผมพร้อมดันทุกเคสนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะฮะพร้อมบริการด้วยใจนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม หก นะครับหรือ Facebook ของ มิตซูบิชิ ป้ายแดงโปรแรงทั่วไทย ของแถมจัดเต็มนะ อยากได้รถคิดถึงเรานะครับผม ชั่วโมงนี้อยู่กับผมไดมอนด์นะ
ครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ
เตรียมตัวพร้อมกันมา Yeah. All the in my mind. Say one, two, three, come on.
ก็เป็นจอกลางนะครับที่เราแถมให้ลูกค้านะฮะ ปึ๊บ แล้วกดลงมา ปึ๊บ ก็แสดงผลแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม